น้องลาเต้ เล่นหมีดำไหม เอาป่ะ เอาไหม เอาเร็ว โดดเร็ว เร็ว โอ้ยเอาเหรอ เอาเหรอ เอาอ่ะเอาไป เอาไป ไปเอามาเร็ว เอามาเร็ว โอ้ยน้องลาเต้ขอหมีดำหน่อยเร็ว นะของเล่นใหม่ ปกติของเล่นเขาก็มีเป็นร้อยอันเลย แต่ไส้แตกหมดแล้ว อันนี้อันใหม่เนาะหมีดำ ขอหน่อย ขอหมีดำหน่อยเร็ว ขอหมีดำหน่อย ชอบเหรอ ชอบตัวนี้เหรอ ตัวนี้ทนมาก <laughs> เยินหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวไส้แตก เร็ว ขอหมีดำหน่อย เร็ว <laughs> เอามาเร็ว เร็ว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 ขอหวงเหรอ หนูหวงหมีดำเหรอ หนูหวงเหรอ หนูรักหมีดำเหรอไปเร็ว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  เอาหมีดำมาเร็ว เอามาเร็ว <laughs> หนูไม่เอาหมีดำแล้วหนูเอาไก่แทนแล้ว หนูกินไก่แทนแล้วอ่ะไก่เอามา โอ้ยหนูเอาไก่มากกว่าหมีดำอีก เอาข้ามมาเร็ว ข้ามมาเร็ว ข้ามมาเร็ว เออไม่กินเหรอ โอ้ย หนูจะกินอะไรอ่ะวันนี้หนูอารมณ์ไม่ดีเหรอฮะ หนูอารมณ์ไม่ดีหนูเอาขวดไหมเอาขวดเอามา นิ่งเลย นิ่งเลย